ก่อนหน้านี้มีข่าวลือว่านักแสดงเสียงดีเลิกรากัน หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่คู่ของโอบ นิธิและสาวมะปราง อลิสา ล่าสุดก็เป็นที่ชัดเจนแล้วค่ะ เมื่อสาวมะปรางได้ออกมาประกาศสถานะล่าสุดว่าโสดแล้ว กลางรายการ YouTube ตอบไม่อั้น EP 4 ช่อง iBank ของสาวไอซ์ ณพัชรินทร์ โดยสาวมะปรางยอมรับว่าโสดมาพักหนึ่งหลายเดือนแล้ว และที่เลิกกันก็คือปัญหาของเราสองคนที่พยายามจะปรับกันแล้วมันเข้ากันไม่ได้ ตอนนี้โสดแล้ว ส่วนทางด้านอินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่มโอบ ได้โพสต์รูปยืนอยู่ริมท่าเรือในประเทศโมนาโก พร้อมแคปชั่นว่า ฉันไม่กลับไปง่ายๆหรอกนะ ทำเอาแฟนๆ แห่แซว ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับข่าวเลิกรา หรือว่าหนุ่มโอบติดใจการท่องเที่ยวเลยไม่อยากกลับประเทศไทย งานนี้คงต้องรอให้เจ้าตัวออกมาตอบด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ